แฟนคลับช็อกเมื่อนักร้องดังออกมาประกาศพบว่าตรวจเจอเส้นเสียงอักเสบทำเอาหลายคนเป็นห่วง ไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องหนุ่มสุดหล่อที่มักจะมาพร้อมเปียโนคู่ใจอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพรสามีของผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังไบรท์พิชยทันจันพุทธโดยเฉพาะหนุ่มโตและ น้องไบรท์ที่มักจะปล่อยความหวานให้กันไม่มีหยุดจริงๆให้เหล่าแฟนคลับชาวด้อม ได้เห็นแล้วเขินกันสุดๆไปเลยในช่อง YouTube ทอไบรท์ Channel ที่ได้เผยถึงวิถีชีวิตและการใช้ชีวิตคู่ของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย เรียกได้ว่าหนุ่มโตเป็นผู้ชายสุดโรแมนติกมากๆเลยนะคะเนี้ยยังจำภาพวันที่ไปขอน้องไบรท์ แต่งงานกลางรายการสดได้อยู่เลยสมฉายาที่หลายคนตั้งให้เลยว่าเป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะหนุ่มโต แฟนคลับช็อกโตศักดิ์สิทธิ์ตรวจเจอเส้นเสียงอักเสบ ล่าสุดใน เฟซบุ๊กแฟนเพจของหนุ่มโต ได้ออกมาประกาศแถลงการจนทำแฟนคลับและใครหลายๆคนช็อกไปตามกันเมื่อหนุ่มโตตรวจพบว่าตอนนี้ตน ตรวจพบเจออาการเส้นเสียงอักเสบพร้อมหนุ่มโตยังโพสต์พร้อมแคปชั่นว่าขออภัยนะครับ คุณหมอบอกว่าช่วงนี้คนเป็นกันเยอะอากาศและฝุ่นก็มีส่วนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ปลอใครจะตื่นไปวิ่งตอนเช้าอย่าลืมเช็คค่าฝุ่นด้วยนะครับ ก็จริงอย่างที่หนุ่มโตบอกนะคะช่วงนี้สภาพอากาศและค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครช่วงนี้ก็สูงมาก ผู้อ่านเองก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะและทางทีมข่าว Bright Today ขออวยพรขอให้หนุ่มโตกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงและหายไวๆกลับมาร้องเพลงส่งความสุขให้แฟนคลับเร็วๆนะ คะ